สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาล่ากลางคืนคือเก่าครับ มาหายิงปลากลางคืนคือเก่า กลางเว็นบ่ได้มานะครับ อากาศบ่ดีฝนตก แถมค่าเฮ็ดงานพร้อมครับ ก็ออกมาได้แต่กลางคืนนี่แหละครับหมานบ่หมานมาลุ้นซอยกันครับผม มีแนวให้ยิงบ่นี่ ฝนตกไหมแตะเก่ามันป่ามันขึ้นเด้มันคือบ่มี โอ้ย เออ มัดอยู่เว้ย โอ้ย มันจะขาด มันจะหลุด นี่ครับเนื้อมัน มักเนื้อขาด เนื้อมันมัดจังซี่เดี๋ยวมันถ้ามันดึง มันก็ มัดเนื้อปลา โอ้ยขาดหลุดหมดเลยเนาะ นี่ เห็นปะดึง ขนาดเขาบักจังเขาเต็มหลังเลยก็ขาดคือเขา มันมัด มันดิ้นแล้วมันมัด มัดแล้วมันก็ ปาดเนื้อปลาขาด แต้มแรกมาแล้วครับแต้มน้อยๆครับ โอ้กว่าอีจม ปลากระสงครับ เขาเต็มบั้ง เขาแบบนี้ตายอย่างเดียว แต้มซ้ำครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ เขาเต็มเต็ม อืม ลอยอ่างลางเลย ถือว่า ถืออยู่ครับ ตัวบักใหญ่เลยเด้นี่ อยู่วะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับพูดนะครับ หลุดฝ่ามือเลย เพื่อหลายโผดอู้ อู้ตัวบักใหญ่เลย โอ้ยถืออยู่ เอ้ยดึงไปดึงมาหลุดซะเลย ปลาตายเลยเลย โอ้ยหลุดอีหลีหลุดแล้วบ่โอ้หลุดถือจังอยู่ <laughs> วันเพื่อหลายโผด ตัวใหญ่ๆตัวงาม <coughs> ลูกเงี้ยงเดียวมันดีมองนี่ครับ คือมันบ่ของครับฝานั้นทะลุอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง โอ้เข่าหัวบ่ถือ ต้นไม่หลับเหรอ ลอยอยู่ซื้อต้นไม่หลับเหรอเสียงนะ ถอยถอยถอยนี่ก็ไม่หลับนะ เออ <laughs> นี่โอ้ เกือบมาถึง ห้อยปาก ห้อยปากมันเกือบมาถึง โอ้ยมีแต่แม่เป่งๆครับพูดนะ มือนี่มันมัน ฝนลิ้นครับ ฝนลิ้นฝอยๆแล้ว เบิ่งไม้นี้แล้วก็เขาเมื่อเท่านั้นครับ เก็บแต้มครับเก็บแต้ม ตัวนี้ ฟังทางนี้ตัวบ่งาม เห็นแต่ตา หัวเบะแบงแสง นี่คือผลงานค่ำคืนนี้ครับ ยิ่งจนยางขาดครับกำลังมั่นเลยยางขาดก่อนครับเลยเข้าบ้านครับ เมื่อนี้ปลาใส่ไงครับ สลิดมีแต่รุ่นงามๆครับ นี่ครับ สาม สี่ตัวนี่ สามตัวนี่ โอ้ยรุ่น งามเลยครับ ยางขาดก่อน เลยขาดแต่ย่ำเลยไป ใส่ลูกแล้วแล้วว่าสิขึ้นยางแล้วยางถิ่มแตงแรงอยู่ครับ ขาดก่อน มือนี้ บ่ขาดจากลูกโตเลยนะครับลูก นี่ครับ หัวพอกบ่มีเงียง <laughs> ใส่ยิ่งในที่หก ยิ่งกลางคืน สุดยอดเลยครับ แทบสิบ่ติดเลยบ่ติดเลยแหละ ยิ่งถือปลาแล้วคือดึงขึ้นมาง่ายๆเลย นี่ครับคือผลงานยกยิง ค่ำคืนนี้ครับผม ขอบคุณครับ